อายุมากแล้วแต่มีแฟนเยอะพี่นุ้ยทำยังไงอ่ะ
เล่นเควสครับ ฮะ
เฟซบุ๊กนี่เหรอ
ครับ จะไม่นี่ก็เล่นเควสเป็น
จริงเหรอพี่ที่ไหนอ่ะ
ลุย หน้าโรงนั่นแหละหนังรูดคนๆตาด้านเจียงกันเครื่องเครื่อง
อะไร
ตัวจับก็ พอยกขึ้นตาผู้แล้วจำหน้าไม่ได้ไม่รู้เคย
ทำไม
ปิดแม็ด เห็นแต่คิวดิ จะไม่นี่ก็เล่นเควสเป็นแล้ว
เหรอ
ครับ
โอ้เก่งนะ
เก่ง เดี๋ยวมาตัน เห็นไหมเจงคนแก่ๆจะไม่คนแต่จงกล้าแต่วันเรา คนแก่แต่แรกไปไหนต้องป่าเจียนมาก ถ้าไม่ได้ป่าเจียนมากก็ไม่ไป แต่คนแก่เดี๋ยวนี้ไปไหนต้องไปแท็บเล็ต
โอ้ แล้วถ้าอยากมาก
โลดเลย ไปที่ Play Store มันขึ้นว่าโหลดมาก
กู แต่ตาหน่วยน้อยไม่ยัน
กดเลยนะ
กดเลยมากเออ ไล่นี่มันคืออะไรตัวนี้
ไล่ก็มันยาวๆไกลๆงูแต่ว่ามันไม่เกร็ด
ไอ้อันไล่ไอ้เปรต ไล่
เออ
มึงเคยได้ไล่ไหม
อ๋อกูเนี่ยจมได้ไล่มัน กูลงแต่ละครั้งไม่ตำแต่โอ้ คืนว่าควนตอกไปตีไปน้อยหลอกวานใต้รูปแล้วโพด เลือเชื่อมึงว่าเกลือนจ้องแว่นได้รอยว่าลอยกู อันแต่แจ้งก้อยกันปะลัวเนาะ
อย่าเปรตละ โอนก็มีเป
อ๋อยังเป็น
โลดได้มาก
ก็โลดได้
สมมติว่าแม่เต้ากูอยากมาก
แต่ว่าแกไม่มีโปรแกรมโหลด ก็ให้ยากูแจ้ไปไง
แจ้ได้
ได้ ห้องกี่ไล่บอก
แจ้นี่คืออะไรตัวนี้
แจ้ก็คือการส่งต่อ จะเตียงได้ข้อความอะไรดีๆหรือว่าใครโพสต์ได้ร้อยๆช่วยกันแจ้คือส่งต่อ
อ๋อ
มึงอีส่งต่อมาก้องกูเปียแล้ว
ไอ้ร้อยแจ้ ไม่เอาแล้ว บาท
ไอ้เตียงนี่ไม่ตันจะไม่เลย เพื่อนก็เล่นเควสเป็น
กูกรานปอดไหวเสียการนำประปาดีวะ เสียกาคอยเดือนเจ็ดแปดร้อยบางคนเดือนเป็นพันมันสิ้นเปลืองโดยไรประโยชน์เราคนแก่ไม่ใช่รอยทำให้ไรได้
โอ้ไม้มันมีเลยบางทีก็รายวัน จะมักเป็นรายวันก็ได้รายเดือนก็ได้
พอนี้
เออ สร้างก็จะเครื่องแต่ตัวจับ
รุ่นน้อยที่เล่นเควส
จำจุง ก้องกูก็จำจุงก้องมึงมันติดฮีโร่อยู่กันนั่น เห็นรุ่นยังไกวใจวายไปเปื่อนกี้นี่
มวยไทย
จำจุงเออไอ้คนก็ได้ไอ้คนตอนนี้ไอ้คนมันตึงไอ้คนออกแล้วนะปีห้าแปดเดือนมกรานี้
ไอ้คนออก
เออถ้าจำจุงตอนนี้จำจุงห้าเอ็ด
เฮ็ดได้มั้ง
เฮ็ดแกงเฮ็ดแหม่ม
ซอย
ไอ้ตามันเปรตคุยไปเอามันแต่ได้เฮ็ดปลวก
พอเล่นได้เออกูกดไปไปเร็วแต่กูทำไม่เป็นมันเราก็สมัครปลู
พี่เท่งทำไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็นครับ ก็ทำเพื่อหนุ่ยเล่นเควสเล่นลาย
กันจะมักโลดตัวนี้
โลดตีน้อย
โลดแอป ทำไมครบ ไม่ใจแอปหน่อยคือ ไม่กล้าใจได้ปุ๊ด
เพราะวันมันได้ผลประโยชน์เลยมั่งและได้ไอ้ปนัน